กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะช่วงนี้อยู่กับยาสีฟัน G Herb นะคะ G Herb เป็นยาสีฟันที่ระงับกลิ่นปากได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะเรื่องฟันผุปรับสีฟงสีฟันอันนั้นเด็กๆค่ะแต่กลิ่นปากมันสำคัญคุณใช้
เออ
G Herb คุณใช้นิดเดียวคนหนึ่งใช้หลอดหนึ่งไปเลยไม่ต้องไปแย่งแบ่งกับครอบครัวนะคะก็เพราะว่าบางคนในครอบครัวเขาก็ไม่ได้มีปัญหากลิ่นปากถ้าตัวเราไม่มั่นใจถ้าตัวเรามีรู้สึกว่าปัญหากลิ่นปากมันสำคัญสำหรับตัวเราและมันสร้างบุคลิกที่ไม่ดีเราซื้อใช้เลยคุณผู้ชมนะฮะพี่เต๋าเชื่อว่าแฟนรายการซื้อใช้ได้เยอะนะคะแล้วก็ใช้ได้ตามปกติตามโปรด้วยวันนี้มาพร้อมโปรพิเศษค่ะ
อืม อืม โปรพิเศษเลยนะครับหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนหลอดละสองร้อยสามสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษจัดไปเลยคุณผู้ชมซื้อห้าหลอดในราคาพิเศษเลยเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะฮะสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แหละสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนกับยาสีฟัน G Herb นะครับ
มากันต่อค่ะ
อ่ะมาในช่วงนี้นะคุณผู้ชมครับไปดูคุณแม่กันนิดหนึ่งนะฮะคุณแม่พนิดาของเรานะครับพอใจคำพิพากษาคดีแตงโมวอนเลิกมองว่า คุณแม่หน้าเงินได้แล้วนะครับใครไปมองคุณแม่แบบนั้นไม่มีหรอกนะฮะ
ไม่มี
เออ
ทุกคนแม่ใส่ร้ายคนอื่นไม่ดีนะแม่แม่เป็นคนดี
ใครไป เออ
เออ
ทุกคนใส่ร้ายแม่เหรอ
ทุกคนใส่ร้ายแม่อืม
เออนะครับโดยวันนี้นะครับ โดยวันนี้ครับศาลมีคำพิพากษาให้นายปอนะครับเลิศทวีวิทย์นะฮะ <coughs> จำเลยที่หนึ่งครับมีความผิดตามฟ้องมีคำพิพากษาตัดสินให้จำคุกจำเลยหนึ่งจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นเวลาห้าปีแปดเดือนปรับเป็นจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทแต่จำเลยมีเจตนาจ่ายค่าชดเชยเยียวยาบรรเทาโทษแก่ผู้เสียหายหรือโจทก์ร่วมจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งและก็มีเหตุอันควรปราณีพิพากษาให้จำคุกเหลือแค่สองปีเก้าเดือนปรับเป็น หกหมื่นสี่พัน บาทและให้รอการลงโทษเป็นระยะเวลาสามปีและรายงานตัวบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมสาธารณะด้วยนะครับก็คือรอลงอาญาถูกไหมคุณแม่ส่วนทางด้านของนายโรเบิร์ตล่ะ
เยอะบ้า
เอ่อโรเบิร์ตเองจำเลยที่สองครับคุณผู้ชมศาลมีคำพิพากษาตัดสินจำคุกเป็นเวลาสี่ปีสี่เดือนและให้ปรับ หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะ แปดพัน บาทถ้วนแต่จำเลยที่สองมีเจตนาเยียวยาชดเชยค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เสียหายจนเป็นที่พอใจลดโทษให้กับจำเลยที่สองเป็นจำคุกสองปีสองเดือนนะฮะปรับอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาทถ้วนและก็ให้รอการลงโทษเป็นระยะเวลาสามปีรอลงอาญาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
บำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมสาธารณะเหมือนกับในปอเลยนะครับ
ค่ะนะคะ
อ่ะงานนี้นะฮะคุณผู้ชมครับโดยกระแสออกไปแบบนี้แล้วเวลาต่อมาทางด้านของคุณแม่พนิดาเองนะฮะพร้อมด้วยนายปอนายโรเบิร์ตทั้งสามเดินจูงมือลงมาจากศาลด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสท่าทีผ่อนคลายและแม่เองก็บอกอีกว่าตนเองน่ะไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวอีกแล้วเพราะอาจจะเพราะอาจจะเป็นเหตุบังเอิญหรือจริงๆแล้วมันคือการประมาท
ค่ะแม่ ค่ะ
ตามคำพิพากษาของศาล สังคมมองว่าคุณแม่หน้าเงินเลิกมองกันได้แล้วคุณแม่บอกแบบนี้อย่ามองอีฉันหน้าเงินเลยศาลได้ตัดสินแล้วเออความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่เพราะเงินที่เขาให้
ค่ะ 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 อืมค่ะแม่นะคะ
ครับ
อ่ะนะคะจบใช่ไหมข่าวแม่เนี่ย
จบแล้ว
ตามมานานแล้วจนกูเหนื่อยแม่ไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> อย่าไปเหนื่อยสิคุณแม่เขาขึ้นลงขึ้นศาลเป็นว่าเล่นเลยนะฮะคุณแม่เขาก็เหนื่อยนักข่าวก็ตามไม่หยุดไม่สิ้นนะ
น้อยเรานักข่าวไปไม่ได้เยอะมาก
เออนะฮะ
แต่คุณแม่เขาก็เก่งอยู่แล้วล่ะนะคะก็นะคะคุณแม่นะคะก็ขอให้คุณแม่กลับมาร้องเพลงนะคะ
ครับ อืม อ๋อเขาร้องเพลงอยู่แล้วเขาไม่ได้เคยหยุด
วี วีซองนะคะเหมือนเดิม
<laughs> เขา วีซิ่ง
เอาวีซิงเหรอที่ว่าวีซอง
<laughs> คุณแม่ขอร้องทุกวันอยู่แล้วเออนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
อ้าวอีกคดีหนึ่งที่หลายคนเมื่อวานก็พูดถึงเหมือนกันเห็นแม่โพสต์ด้วยนะฮะกับกรณีของแม่มณีแล้วก็สามีนะฮะเขาว่าอ่วมอรไทยกันทั้งชาติกันเลยทีเดียวศาลสั่งจำคุกแม่มณีและสามีของเขา
เขาจะได้ไปเจอลูกสาวเขาไหม
ใครอะ
นาราเคฟก็เธอ
จึงได้เจอสิของเขาติดก่อนหน้านี้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
คน แต่คนละนาราเขาติดชายนอชอแม่มณีเขาติดผู้หญิงอืม
เออเออ เออก็ นาราก็จะได้เจอสามีไง สามีของเขาไง
สามีแม่มณี
เออเพราะศาลสั่งจำคุกทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ ปีอืม เยอะ
อาถรรพ์เมตตานี่
ศาลเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ว่ากันนะฮะโดย
เออ
<coughs> โดยที่ศาลอาญาครับถนนรัชดาภิเษกเองเนี่ย ศาลอ่านคำพิพากษาคดีแชร์แม่มณีครับที่พนักงานอัยการคดีพิเศษหนึ่งเป็นโจทก์ฟ้องทางด้านของนะฮะนางสาววันธนีหรือเดียนายเมธีหรือบอสนะครับแล้วก็พวก
มันธนีทิพเวศ
อ่าแล้วก็พวกจำเลยเนี่ยรวมเก้าคนนะฮะในความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับ
ค่ะ
โดยจำเลยที่หนึ่งครับเป็นที่เรียกกันว่าแม่มณีนั่นแหละคุณผู้ชมที่เรารู้จักกันเนาะแล้วก็จำเลยที่สี่นะฮะเจตนาทุจริตโดยการหลอกลวงครับได้บังอาจร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จผ่านโซเชียลมีเดียประกาศให้ประชาชนทั่วไปมาร่วมออมเงินหรือร่วมลงทุนกับจำเลยนะฮะ
ค่ะ มัสคาร่าไง
โดยนะครับจะได้ผลตอบแทนมากกว่าปกติเป็นพิเศษจนเกิดความเสียหายตอนนั้นวงกว้างเลยทีเดียวจำนวนผู้เสียหายอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รายรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งละประมาณโอ้โหประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งพันสาม โอ้โห หลายพันล้านเลยนะฮะเออเยอะ
สองสองพันกว่าลายอันนี้คือแม่มณีแต่ของ forex ทรี ดี เนี่ยหมื่นหมื่นลาย
เป็นเป็นหมื่นนะ
เอ้ยพันลายเอ้ยหมื่นลายหมื่นลายหมื่นลาย
หมื่นเป็นหมื่นเลยวันนั้นอ่านอยู่เป็นหมื่น
พวกที่ไม่ออกตัวอีกอ่ะอืมดารงดาราที่ไม่ออกตัวอีกอ่ะอืม
อืมนะฮะ การ โดยนะครับทางด้านของแม่มณีเองอะล่าสุดศาลพิพากษาว่าจำเลยที่หนึ่งถึงสองร่วมกันกระทำความผิดตามฟ้องจริงเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษฐานร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนครับซึ่งเป็นบทหนักสุดนะจำนวนนะฮะ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กระทงจำคุกกระทงละห้าปีบวกลบคูณหารตึ๊ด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 แล้วเนี่ยรวมทั้งหมดอยู่ที่
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน
กว่าปีแล้วกัน
หกร้อย สี่สิบ ปีเออนะฮะ
อ่าฮะ ศาลเมตตา
จำเลยก็รับสารภาพ
ยอมรับศาลเลยเมตตา
ลดโทษให้กึ่งหนึ่งหักไปครึ่งหนึ่งเอ้า
อ่าเหลือ
ก็เหลือจำคุกอยู่ที่ ห้าพันห้าสิบหกปี
ห้าพันปี
เออ
มึงเอาง่ายๆ อี โอ ไม่ต้องไปอะไรละเอียดเยอะห้าพันปี
เออ
แต่ว่า
รวมๆแล้วคือถ้าคิดเป็นเดือนนะก็อยู่ที่
อ่า
หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด เดือน
นะคะ
ดูน้อยหน่อยนะฮะ ห้าพันปีมันดูเยอะไป
นะคะ ห้าพันปี
ดูเยอะไปเอาเป็น
ห้าพันป
หนึ่งหมื่นีห้าพัน เดือนดีกว่า
อืม อี โอ
<laughs> ซึ่งอย่างไรก็ตามครับตามกฎหมายคงจำคุกไม่เกิน ยี่สิบ ปีนั่นแหละอย่างที่แม่บอกไปเนาะ
ออกมาก็ออกมาก็เป็นอ่าก็เป็นวัยกลางคน
นะฮะ กับนะครับจึงจำคุกจำเลยอยู่ที่หนึ่งจำเลยที่หนึ่งและสองเนี่ยไว้คนละ ยี่สิบ ปี และให้จำเลยทั้งสองคนชดใช้เงินแก่ผู้เสียหายพร้อมดอกเบี้ยด้วยนะครับ
ตอนนี้อายุสามสิบเนาะสามสิบแล้วนะแม่มณีเนาะสามสิบติดไปยี่สิบออกมาก็ห้าสิบแล้ว
ก็ครึ่งชีวิตแล้วอะ
เอ่อครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่อยู่ลาดยาววิลเลจ
<laughs> ออกมาชะไหม
นะ
ชะไหม
ชราหมด
อืม
ชราหมด ชราหมดออกมาก็แบบ
โลกมันเปลี่ยนเลยนะไม่ยี่สิบปีนี่คือมันเปลี่ยนหมดเลยนะ
ก็คงจะมีลูกมารับแหละเพราะเขาท้องด้วยตอนนั้นอะคนท้องเขาก็ท้องมีลูกเห็นไหมล่ะเขาก็ติดคุก
อืม ไม่ใช่แต่มันไอ้นี่เลยนะ
อะไรอะ
มันโลกมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะยี่สิบปีอ่ะ
เปลี่ยนหมดแล้วอย่าไม่มีไม่มีอาจจะไม่ใช่ iPhone ที่แม่มณีถือหลอกคนแล้วล่ะเออจะเป็นอย่างอื่นแล้วนะคะ
อืม อืม อืม
ว่าเป็นห่วงอีกอีกคู่หนึ่งที่เพิ่งเข้าไป
อืม
อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงเขา
อืม
ความยุติธรรมอยู่ไหน
อันนั้น ความยุติธรรม
อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันปีให้เลย
อันนี้หนึ่งหมื่นกว่าปี
หนึ่งหมื่นห้าพันเดือน
เออก็หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นปีเหลือห้าพันปีมึงตายตั้งแต่พันปีแรกแล้วอีโอมร้อยปีแรกมึงก็ไปแล้วอีหา
เขาลดให้เหลือห้าพันปี เออ
เออ
ไม่ถึงร้อย
เออ
ถ้าเข้าไปตอนอายุสามสิบไม่ถึงร้อยปีค่ะตายค่ะ
ไม่ถึงร้อยปีก็ตายแล้ว แล้วน้องสองคนนั้น ทำไม่รอด
ยังไม่ไปพูดอีกอย่างไม่ได้เพราะว่าทุก
สามพันปีนะ
อย่างแม่
ไม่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 ทนายรณรงค์พูดเลยว่าสามพันปี
แม่ลีน่าจังบอกว่าให้รอดูไปก่อนอย่างน้อยต้องติดไปก่อน
ว่า แม่จะรอไหวไหมสามพันปีอ่ะ แม่หนูไม่รอนะแม่แม่รอคนเดียวนะแม่ลูกไม่รอนะ ลูกไม่รอนะแม่ แม่แม่แกก็แม่แกเป็นคนดีไงเวลามีอะไรแกก็นู้นนะแม่ก็เป็นคนน่ารัก
อืม
แกเป็นคนคนจิตใจดีแกก็แบบว่าไม่อยากให้เออลูกอะไรอย่างนี้ไงลูกกับแม่พากพากกัน
อืม อืม
แต่แม่ต้องอย่าลืมว่ามันมีผู้เสียหายด้วยนะแม่นะเอ
อืม
อนั่นแหละขนาดคนโกงแม่สามหมื่นแม่ยังด่าเช้าด่าเย็นเลย
อืม
แล้วบางคนน่ะเขาหมดไปเป็นล้านล้านอ่ะสิบสิบล้านอ่ะไม่ต้องล้านหรอกบางคนเขาหมดไปห้าหกเจ็ดหมื่นแสนหนึ่งก็เป็นเงินทั้งชีวิตเขาแล้วอ่ะ
บางคนฆ่าตัวตายด้วยใช่ไหมอืม
เขาฆ่าตัวตายไปตั้งหลายคนนะคะคดีนี้ไม่ได้ขำนะคะเขาฆ่าตัวตายไปเยอะ
อืม อืม
อีกคนหนึ่งหมดตัวหมดสิ้นหวังสิ้นเนื้อประดาตัว
บางคนเอาเงินก้อนสุดท้ายมาลงทุนไงแล้วถูกหลอก
เอาเงินก้อนสุดท้ายแล้วก็ถูกต้มถูกแกงถูกหลอก
อืม
แต่กับอีกคนนึงเนี่ยใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่าอู้ฟู
อืม อุ้ยแอร์เย็นจัง
เออดีแล้วก็บางคนเนี่ยก็ไปใช้ชีวิตอ่าถือกระเป๋าอ่ากระเป๋าอะไรนะเจมส์บอนด์พกเงินไปเป็นห้าหกเจ็ดร้อยล้านไปลาสเวกัส
อืม อืม
อ๋อไม่ใช่แม่ที่อยู่ในคุกนะคะแม่อย่าเข้าใจผิดนะคะหนูไม่ได้หมายถึงแม่นะคะเออนะคะหนูหมายถึงผู้ชายนะคะเดี๋ยวจะมาพูดอะไรก็ไม่รู้คนเข้าไปสิบคนก็พูดไม่เหมือนกันทั้งสิบคน
เออ เออ เออ
แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยนะคะก็อ่า ก็เมียเขาบอกเองว่าเอาไปเล่นเออแล้วก็กลับมาก็มีอาการแบบว่าหงี่ก็ให้เมียหาเด็กมาซี่
อืม เออ เออ บำเรอ
บำเรอกามอีก
เออ
เยอะแยะมากมาย
ครับ
นั่นแหละ ร้องไห้เต่าไปบอกว่าแม่ไปเล่นเวกัสกูไม่ได้เอ่ยชื่อแม่มึงเอาเอาเทปนั้นไหมมายืนยันกับกูดูหน่อยสิว่ากูพูดถึงมึงหรือเปล่ากูจะด่าให้เออ
อืม เออ เออ ด่าใคร
ด่าแม่นั่นแหละเออ
<laughs> แม่ใคร
นั่นแม่นั่นแหละพูดจาไม่รู้เรื่องเพ้อเจ้อ
เออ มาใส่ร้ายป้ายสีได้ไง
เขาเป็นคนดีเดี๋ยวเขาคืนเงินแม่
เออ ใครคืนนะใครคืน
มึงดู อ่า โอ้ยพักก่อนหยุดเถอะโอ้
คนนั้นกี่พันปี
ฮะ
คนนั้นกี่พันปี
แสนกว่าปี ลากมะม่วงงอกแล้วจะตายยัง
แม่จะรอไหมแสนกว่าปีอ่ะ แม่จะรอเงินไหม
โลกดับไปแล้วค่ะแสนกว่าปีเนี่ยเผลอๆไปอยู่โลกไหนก็ไม่รู้แล้วค่ะ
แสนกว่าปีใครตายก่อน
ฮะ
แสนกว่าปี คนนั้นกับแม่ใครตาย
แม่
ไม่รอนะคุณแม่นะ
กูไม่รอนะ
เออนะ
พูดจาบ้าบอคอแตกอย่างเนี้ย
ครับ อ้าวเดี๋ยวพักเบรกก่อนดีกว่าช่วงนี้
อืม ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ G Herb ค่ะอ่ะขาย G Herb เลยค่ะอีโอม
ครับวันนี้ใครมีกลิ่นปากฟันผุคราบหินปูนคราบชากาแฟหรือพวกดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่จะมีคราบพักคราบนิโคตินตัวนี้จะช่วยคุณได้และที่สำคัญ G Herb มันเด่นมากตรงเรื่องของกลิ่นปากจะขจัดแบบดีมากๆเลยนะฮะแปรงกันแบบว่าใช้แค่เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นนะครับหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนหลอดละสองร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะแต่วันนี้ซื้อห้าหลอดโปรพิเศษจัดไปเลยครับห้าหลอดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะฮะ หนึ่งพัน บาทถ้วนห้าหลอดส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยสนใจโทรเลยกับ G Herb ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอกับ G Herb ได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ